วันนี้พามาชมจากประเทศจีนนะครับ อันนี้นะครับเป็นรถ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะฮะเป็นรุ่น L6 นะ <laughs> L6 นะครับ เป็นรถ ที่เปิดตัวในจีนเลยนะ ใครทราบ แจ้งได้นะครับ พวงมาลัยซ้ายนะยี่ห้ออะไร Li Auto หรือเปล่า ข้างในนี่สวยงามเลยนะ ข้างในสวยงามอย่างนี้เลย จออย่างนี้เลยนะโอ้โห ยอด ล้อนี่ขอบ21นะ ข้างหลังนี่ก็ เป็นรถSUV นะฮะขนาด ประมาณสักน่าจะเท่าๆประมาณPorsche Cayenne นะน่าจะประมาณนั้น L6 เป็นรถไฟฟ้านะครับชาร์จไฟ นี่นะ นี่ยี่ห้อน่าจะเป็น Li Auto นะ มีกล้องถอยตรงนี้ด้วย นี่อีกคันหนึ่งนะครับ เป็น SUV นะ L9 นะครับ ไฟ daytime นี่เป็น light bar อย่างนี้เลยนะจะพาดยาวๆนะตรงกลาง คันใหญ่กว่า L6 ค่อนข้างเยอะนะฮะ มาเริ่มเลยนะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะ ใหญ่กว่าเยอะนะ อันนี้ ใครพอรู้นี่แปลให้หน่อยนะอ่านไม่ออกเลย ล้อก็เป็นขนาด21 นิ้วนะฮะยางมิชลิน มีกล้องหลายจุดเลยนะ นี่ จอย2คันนะ L9 กับ L6 นะ L9 นี่ใหญ่กว่า L6 เห็นได้ชัดเลยนะครับ ไฟนี่คล้ายๆกันนะเป็น light bar สีแดงนะ ไฟท้าย ภายในจีนนี่เขาฮิตกันสีนี้นะ เป็นรถ จอก็คล้ายๆกันนะ น่าจะเป็นรุ่นใหม่ของจีนเขานะครับ บ้านเราก็ไม่รู้จะเอาเข้าไปทำตลาดหรือเปล่านะ ยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อนี้นะ นี่ก็ น่าเป็นรุ่นหรือยี่ห้อก็ไม่รู้นะ นี่ เป็นรุ่นใหม่ๆของจีนเขานะ รถพวกนี้เอามาวางโชว์อยู่ในห้างนะครับเราก็พอดี ผ่านมาก็ถ่ายมาให้ดู นี่นะสเปคเขานะ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะ ก็เป็นลักษณะ SUV เหมือนกันนะฮะ นี่ครับ จีนนี่ถ้าทางจะนิยม SUV อย่างมากนะ โอ้ข้างในนี่เหมือนเครื่องบินรบเลย โอ้ดูนะ เดี๋ยวนี้นี่เป็นแบบนี้กันหมดแล้วนะครับรถสมัยใหม่ นี่ครับ กล้องมองก็เป็น กล้องมองข้างก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นกล้องนะ กระจกมองข้างเป็นกล้องนะ แต่ก็ยังมีกระจกมาให้นะ จอตรงกลางเป็นLED นะ เป็นรถสี่ที่นั่งนะ SUV สี่ที่นั่ง ถ้าทางจะนั่งสบายเหมือนกันนะ นี่ครับ โอ้ข้างหลังมีอันนี้ด้วยนะ <laughs> มีป้ายนะครับ Auto Parking นะครับ อ๋อแล้วมีรูปคนเดินด้วยนะ Baby in Car นะครับนี่นะครับ เฮ้ยเขาท่านะครับแบบนี้ <laughs> ตลกดีนะ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะอีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อ WEY นี่ก็เป็น ยี่ห้อ WEY นะ WEY นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นของไอ้ Great Wall Motor หรือเปล่านะ แต่ยี่ห้อเขายี่ห้อ WEY นะนี่ นี่ เป็นรถอันนี้เป็นรถ MPV นะ หรือเรียกรถตู้หรือเปล่า เป็นรุ่นใหม่ของจีนเขานะ คันใหญ่นะครับ น่าจะใหญ่กว่าเอาผาดบ้านเรานะ ยาวนะฐานล้อน่าจะกว้าง ดูภายในกันนะ ภายในนี่ จอเท่านั้นเลยเรียบๆนะ มีจอสองด้านนะครับมีจอสองด้าน ให้ดูข้างๆกันเนี่ย คันยาวเฟื่อย เดี๋ยวดูท้ายกันนะ ล้อนี้ขอบเท่าไหร่ฮะ ขอบ18 นิ้วนะ ยางมิชลิน เนี่ยยี่ห้อ WEY เป็นรถตู้ขนาดใหญ่เลยนะ W9 นะ เว่ย W9 อ่า อันนี้เทสลานะฮะอยู่ในห้าง ห้องเดียวนะ เทสลามันอยู่ในห้างโชว์รูม อันนี้ก็นีโอนะมาเปิดในห้างเหมือนกันนะ โชว์รูมรถที่จีน เปิดในห้าง